สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาบอกว่า เสียงเดินทางอย่างไร ชีต้า เคยสงสัยไหมว่า เสียงมันเดินทางมายังไงทำไมเราถึงได้ยินเสียง
ก็เสียงมันมาจากปากแล้วก็เอ๊ะ มันไปถึงหูเราได้ยังไงอะ
เสียงเกิดจากการสั่นสะเทือนของวัตถุ เช่นเวลาพูด สายเสียงในลำคอเราสั่นทำให้อากาศรอบๆ สั่นตามไปด้วย
อ้อ แล้วมันเดินทางมายังไงอะ
เสียงต้องมีตัวกลาง เช่นอากาศ น้ำหรือของแข็ง ถ้าไม่มีอากาศเลย เช่นในอวกาศ เราจะไม่ได้ยินเสียงเลยนะ
อ้อ งั้นเวลาเราโทรศัพท์ผ่านสายก็คือเสียงเดินทางผ่านสายไฟใช่ปะ
เก่งมาก หรือแม้แต่ตอนที่เรากระซิบผ่านแก้วที่เชื่อมด้วยเชือก เสียงก็เดินทางผ่านเชือกไปหาอีกคน
ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินไหม
ได้ยินชัดเลย เพราะเสียงเดินทางผ่านเส้นด้ายที่ตึงอยู่ อ้าวหัวเราะเยอะไปน้ำตาไหลทำไมเนี่ย
เอ๊ะ จริงด้วยอะทำไมเวลาหัวเราะเยอะๆ น้ำตาถึงไหลนะ
นั่นสินะ เดี๋ยวเราไปหาคำตอบกันในคลิปหน้าตอน2 ทุ่มนะ ถ้าเพื่อนๆอยากเรียนรู้เรื่องสนุกๆแบบนี้อีก มาเรียนกับพวกเราได้ ที่ Bright Up Kids สาขาใกล้โรงเรียนวัดจันทราวาส สอนที่ตึกสีฟ้าในซอย7จำลอง ติดกับขนมหม้อแกงลูกชายแม่สำลี สนุกเข้าใจง่าย ครูใจดี แล้วเจอกันนะครับ